นี่คือหนึ่งในแปดเด็กเล่อดีตเด็กเล่ร่อนขอทานซึ่งขณะนี้พ้นวัยขอทานชื่อเล่นชื่อจริงผมจะไม่บอกนะผมขอรู้เพียงผมคนเดียวเลิกขอทานจริงๆตอนนี้ได้กี่เดือน
เกือบปีเกือบปีกว่าแล้วครับ
พอออกจากคุกมามึงโตแล้วก็ขอไม่ได้
ครับ
ยังไม่ถึงถ้ารวมทั้งเวลาติดคุกก็ปีกว่า
ปีกว่า
ทั้งรวมเวลาติดคุก
เกือบสองปีสองปีกว่า
อ่า
น่ารักอ่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่เฮ้ยอย่าพูดชื่อเล่นกันตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
ตอนนี้อายุ
สิบ
อายุ ตอนนี้เข้าสิบเจ็ดแล้วครับ
ถึงบอกถึงบอกมึง <laughs> มึงเกิดพศอะไร
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เนอะ
สี่ศูนย์พี่กูปีเดียวไอ้จุก
<laughs> มึงเกิดสี่ศูนย์
กูเกิดสี่หนึ่งกูเกิดสี่หนึ่ง
เออเอาตอนนี้คุยต่อเอากระเทยครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ถ้ามึงเกิดสี่ศูนย์หรือว่าเอาตอนปีก่อน
มึงสิบห้า
เอาตอนปีก่อน
อ่าปีก่อนก็คือปีห้าสี่
ครับปี
ได้เงินครั้งแรกได้กี่ร้อย
ห้าหกร้อย
เราไปใช้อะไรมั่ง
เยอะ
ใช้ ตอนนั้นเล่นติดเกมติด
<laughs>
ติดไอ้
โดนเอาตูตอนอายุเท่าไหร่
กาว นะครับ
โดนเอาตูกระโดนบังคับให้อมกระดองให้
ตอนนั้น
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่อยู่บ้านไหนบ้านพักใจหรือเปล่าตอนนั้น
บ้านปักใจ
โดนบังคับให้อมกระดองแล้วยังไงต่อ
อ่า
แล้วตอนนั้นเป็นไงขัดขืนเขาไม่ได้
ขัดขืนไม่ได้
เลยต้องเลยตำเลย
ครับ
แล้วตอนนี้ถ้ากลับมาหาเงินกับกระเทยเป็นทางการไอ้นี่หาด้วยหรือเปล่า
ไม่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 ผมหาไอ้ทอน
ไม่แล้วมึงออกมาทำไมวะ
ผมหาไอ้ทอน
หามันทำไม
ไม่มีอะไรรู้
หา
ผมหิวข้าวมากตอนนี้
บอกคุยรู้แล้วมึงหามันทำไม
ติดแต่ตอนติดเงินวัน
ฮะ ไอ้ทอนติดเงินผม
บอก มันไม่มีทางไอ้เหี้ยนี่ติดใครมันเบี้ยวหมดแหละ มันจะมีไหนให้มันก็คอยตลบหน้า ตอนนี้มึงนอนที่ไหนไอ้นี่
ไอจุ
ใคร
เออมึงนอนที่ไหนนอนไก่แก้วเหรอ
ไหนเหอะผมนอนบ้าน
นอนบ้านไล่น้าลายทอน
ไอ้สอนไม่รู้ตอนนี้นอนไหน
แล้วเวลามึงหากับกระเทยน้ำพุใครเป็นคนติดต่อให้
ใคร
ใครติดต่อกระเทยให้มึง
ไม่รู้ว่าเดินไปหรอ
เดินไปเดี๋ยวเขามาเรียก
ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
กวักมือเรียกเลย
กวักมือเรียก
ว่าใครเป็นคนติดต่อให้มึงแต่ก่อน
อ่ะ
แต่ก่อนมีกระเทยดาวหนึ่งคนที่ติดต่อหาแขกให้มึง
นั่นแหละ
แล้วเดี๋ยวนี้ใครมั่งที่ติดต่อหาแขกให้มึง
ไม่มี
เหรอ หรืออาจจะมีแล้วมึงไม่กล้าพูด
ไม่มี
เหรอ แล้ววันนี้ดมกาวหรือเปล่า
ไม่ได้ดมอ่ะ
กี่กระป๋อง
โอ้ยังไม่ได้เล่นเลยลุงตี ตามหาไอ้ทอน
<laughs> โอ้เงินเยอะนี่อะไรนี่
ไม่มี
<laughs> ไม่ใช่เอาไม่เอากาวยัดไว้กางเกงในก่อน
โอ้เรากัดกางเกงในพอดี
ก้าวกันคุยมาดีอ่ะ
<laughs>
ก้าวกันทำอ่ะ
ถ้าเกิด มึงหาเงินจากกระเทยไปแล้วมึงจะเอาค่าใช้จ่ายจากไหน
อ่ะ
มึงจะเอาค่าใช้จ่ายจากไหนถ้ามันแบบกระเทยไม่มาเอามึงอ่ะ
ก็นอนบ้าน
แล้วอะไรกิน
อ่ะ
เอาอะไรกิน
ขอพ่อเรา
ล่ะโตแม่งควายยังขออีก ไอ้นี่เกิดพศสี่หนึ่งตอนนี้มึงสรุปมึงจะเข้าแก๊งกันเลยใช่เปล่านี่
ไอจูมูสี่หนึ่งใช่ไหม
มันสี่ศูนย์มึงเกิดสี่หนึ่งอ่ามึงเกิดสี่หนึ่งสรุปแล้วไม่เรียนต่อ
ผมเรียน
ตอนนี้ถ้าเรียนอยู่กับมสองยังเรียนอยู่ไหมเคยไปโรงเรียนไหมเนี่ย
ผมเปิดพรุ่งนี้
อ่ารู้อยู่ โดนกระเทยแล้วยังวะ
โอ
ฮะพูดตรงๆเลยไม่ต้องอาย
้ ยัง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 
ทำไมเขายังไม่กล้าเอามึงบอก
เขาไม่กล้าหรอก
เพราะอะไร
ไม่รู้
หรือมึงอยากลองเอากระเทย
ประมาณนั้น
พูดตรงๆ
จริง
คือถ้ากระเทยขอซื้อบริการมึงพร้อมจะขายมัน
ๆไม่
แล้วยังไง
ขายมันอะขายตัวให้ผมแต่ผมไม่ขายตัวให้มัน
ขาย
เอามึงเอากันแล้วบอก
เออยัง
โนโน
หมายถึงว่าถ้าตกลงกันน่ะ
อืม เอา
อย่างเช่นกะลีน้ำพุ
เอากูเห็นมึงเข้าจุมีมึงอยู่กับไอ้นี่มึงก็เดี๋ยวมึงก็ต้องมาเอากับพวกกระเทยอ่ะ
เจอเรื่องเจอ
เอามึงไม่กลัวกระเทยมาหักคอเอามึงหรือมึงเจอเหมือนไอ้ไอ้เรื่องเดชเกิดเอาตูดมึงอ่ะ
ไอ้มิน
เคยได้เรื่องเดชซัดหรือเปล่าวะ
อือหือ
ใคร
ไอ้นี่
ใคร ผมไม่เคย
<laughs>
ลองซัดผมดูอะถ้าผมไม่ซัดมันคือ
อืม วันนั้นไปเจอแนะนำไปยารับรับยาต้านเชื้อทัน เพราะว่าถ้าพวกมึงแบบว่าโดนเอาตูดหรืออะไรเงี้ยถ้าไม่ได้ใส่ถุงยาน่ะ ต้องแจ้งกูรู้เพราะว่ามีโอกาสติดเอดส์สูง ก็เป็นเอดส์ไม่ใช่เรื่องสนุกนะบอกให้มึงรู้ คืนนั้นที่มึงอยู่กันกับไอ้ทอนอยู่ด้วยหาแขกได้ไหม ที่มึงอยู่กับไอ้แก้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วทำไม
กระเทยไม่มาแต่คน
เหรอ เฮ้ยแล้วเวลาติดต่อพวกกระเทยพวกเกย์เขาติดต่อมึงยังไง
เดี๋ยวเขามาหา
ไหน
เขาติดต่อมึงไงเวลาจะเอาพวกมึง
เดี๋ยวเขามาหาตามหา
ตามหาผ่านใคร
อ่ะ
ผ่านใคร ก็มึงไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องมีคนติดต่อผ่านสิ
แล้วต้องมีคนตามหาผมอ่ะ
เออแล้วใครเราเป็นคนตามหา
ฮะ
ผู้แก้วอีกวะ หรือยังไง
แก้มแก้ม
ฮะ
แก้ม
แก้มไหนอีกไม่ใช่แก้วเหรอ
ไม่ใช่แก้มแก้ม
อ๋อเขาจะเป็นคนติดต่อแขกให้ แล้วมันหักเงินมึงเท่าไหร่
ไม่ได้หักครึ่งครึ่ง
มึงไม่รู้หรอส่วนใหญ่มันติดต่อมึงมัน มันให้มึงกี่ร้อย
เออ ก่อนผมจะเอาแขกผมเอาเงินจะก่อนผมจะเอาเงินจากกระเทยอย่างนี้ ผม ผมคิดเงินก่อนเลย
กี่ร้อย
พันนี้
โอ้กูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย
เก้าร้อยอย่างนี้
ค่าตัวมึงจะได้สูงเหี้ยขนาดนั้นได้สูงยิ่งไม่พ้ออดตายหรอก
เอ ยทุกวันนี้ทุกวันนี้ทุกวันนี้ผมยัง ทุกวันนี้ผมต้อง คิดค่าตัวสูงหน่อย
แล้วไงแต่ก่อนไม่กี่สิบบาทโดนฟรี
ร้อยหนึ่งสามร้อยเก้าอ่ะ แต่ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวนี้รู้ราคาค่าตัวแล้วใช่เปล่า
รู้แล้ว
กูว่าไอ้นี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ต้องหาเงินกับกระเทยตามมันแหละ มึงก็มึงสูงได้ไอ้นี่ไซส์มึงเชื่อว่าไอ้นี่ไซส์กระเทยชอบ
โอ้โห เมียบ้าแบบผมหมา
เดี๋ยวได้เมียเป็นกระเทยกูจะนั่งหัวเราะอีกคนนึงแล้วพ่อแม่มึงจะรับได้เหรอ ไอ้เหี้ยทำมือจะกระดมกาวอีก ไหนดูเอามาซ่อนดมจริงหรือเปล่ายืนซิมึงกล้ายืนไหม
ไม่กล้า
วันนี้ดมกาวซื้อกาวกันที่ไหน
วันเนี้ย
เออพูดตรง
เนี่ย เอาตรง
วัน วันนี้
ๆซื้อเท่าไหร่ที่บ้านหนองกง
อ่ะ
เพราะเมื่อกี้กูดูดมเนี่ยกูกินกามันติดจมูกกูอยู่แล้วไม่ต้องมาโกหกกูเลยไอ้เหี้ยนี่จะรู้ดีที่สุดน่ะ หรือมึงจะเถียงกู มึงเคยโกหกอะไรผ่านตากูไอ้สัตว์นี่ กูดู
ไปไหน
อ่าตอนนี้พูดต่อ
นั่งเล่น นั่งเล่น ทำไมเข้าบ้าน เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า
ตอนนี้ มันคิดมึงกระป๋องเท่าไหร่
สี่สิบ
ฮะ สี่สิบ
เฮ้ยแต่ก่อนพวกมึงซื้อผ่านในพวกสำล้อมันหกสิบเนี่ย
หกสิบประกรณ์หกสิบ
อืม
อะไร
แล้วมึงไม่เคยคิดจะเลิกดมกาว มาติด ถ้าเนี่ยท่าเลยล่ะกูบอกให้มึงรู้ไอ้ทำอย่างเงี้ย
เนี่ยยังไงยังไง
อันนี้มึงใส่ถุงหรือเป็นกระป๋องไหนกูดูชัดๆมองไม่เห็นเลยกูจะถ่ายเอาก็เอาออกมาดู
ชัดๆกระป๋อง
เอามาดูมึงแกะยังไง
นี่กระป๋องเนี่ย
เดี๋ยวกูถ่ายไม่ได้เห็นหน้าอืม
เนี่ยกระป๋องเนี่ย
มองไม่เห็นหน้าหรอกเห็นแต่กระป๋องนี่
เห็นแต่กระป๋องเนี่ย
ฟองตาขาวสามคี
เหรอ
สาม
พอ
ของ
ขีด
กูฟังเสียงมึงอะกูก็รู้อยู่แล้วกูบอกกูไม่ได้หรอกไอ้ช่วย
แท้
กูเห็นมึงยืนทำมือสไตล์พวกมึงเลยแล้วทุกคนละสไตล์ดมกาวอะ ถ้าโดนจับอีกทีเป็นไงวะ
หลายปีเหมือนกัน
ล่ะมึงก็จับเพื่อนมึงไปซวยด้วยสิไอ้เหี้ยนี่แม่งสี่หนึ่งมึงเคยโดนเข้าไปสถานพินิจหรือศูนย์ฟื้นฟูไหม
ผมไม่เคยโดน
อ่าเดี๋ยวมึงก็โดนจนได้แหละถ้ามึงเดินมึงเดินอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยมึงเมาเมาอย่างเงี้ยกำลังเคิร์มเนี่ยมึงได้กระเทยแน่คืนนี้ได้เสียแน่
กระเทยไม่ได้ผมหรอก
<laughs> มึง แล้วมึงได้มันเองใช่ไหม
มันอ่ะ เสร็จผมผมอ่ะไม่เสร็จมันหรอก
แล้วมึงเอาตูดมาเลยใช่ไหม
เอาเลย
ฮะ
ใช่
เอากูไม่เห็นหน้ากูจะดูท่าดมกาวมึง เห็นหน้าเปล่าไอ้นี่ไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่เห็นละ
นั่นแหละ ไหนของมึงกระป๋องหนึ่งต่างหากบอก
เออผมไม่ถุง
ลุง มันมันดู
ไหนเอามาดูหน่อย
ท่าเดียวกัน
ไหน
น้ำเงินด้วยถุง
อืม ได้ใส่มะนาวด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่
อ่ะ
ไม่ใส่หืมแม่งกลิ่นฟุ้งกูได้กลิ่นตั้งแต่อยู่ตรงนั้นแล้วแม่งพอดูนะ
ใช่เหรอลุง
กูถามมึงก่อนมึงดมกาวแล้วมึงมีแค่ไหนมึงมึงรอดพ้นกูมึงบอกหน่อยสิ
ฮ่า
มึงเหี้ยนี่ ถ้าเกิดตำรวจจับแม่งซวยอีกอะ
ไม่เป็นไร
ไม่คิดจะเลิกเหรอ
ลุงเต๋
อ่า
ลุงเต๋ชอบด้วย
ตี ลุงเป็นอะลุงตีช่วยด้วย
กูไม่เชื่อลองช่วยได้ยังไงวะดมกาวช่วยได้อย่างเดียวจับส่งศูนย์ฟื้นฟูแล้วไปเยี่ยมมึง
อ่า
ศูนย์ฟื้นฟูอยู่ตรงไหนเหรอลุง
<laughs> อ่าถ้าอยู่สุรินทร์กับโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง
ตรงไหน
อ่าตรงค่ายวีรวัฒน์เลยค่ายวีรวัฒน์ตึกกองกำลังสุราษฎร์นารี
โอ้โห ทั้งบ้านกูพอดีเลย
ไม่งั้นหรอเออนั่นแหละไม่งั้นก็ไปอยู่ไอ้ที่ไอ้เขาเรียกไอ้วิทยาลัยลูกผู้ชายไอ้ไอ้ที่เขาฝึกรอดอน่ะ
โอ้ไม่ไปหรอกเด้อ
เออ
ไม่ไปหรอกเด้อ
เฮ้ยสนุกสนุกถ้ามึงไม่เลิกโดนจับเดี๋ยวมึงโดนไอ้นี่มันรุ่นเก่าไอ้นี่รุ่นเก่าอยู่แล้ว ว่าแม่งสงสัยเอาตูดกระเทยแล้วเมากาวอย่างเงี้ย
ไม่เคยอ่ะไม่เคยอ่ะลุงตี
มึงอย่าพูด
ไม่มีไม่มีไม่มี
มึง อันนี้กูไม่ได้บอกว่าได้อยู่จังหวัดอะไรนะไม่ต้องบอกชื่อนะเพราะว่าอันนี้กูจะไปลงเว็บไซต์กูเข้าใจยัง เพราะมันมองไม่เห็นหน้าไม่เป็นไร
เว็บไซต์ลุงเว็บไซต์ชื่อ
อ๋อมันมีของเพื่อนอันนี้พูดไม่ได้พูดไม่ได้เข้าใจเปล่าเดี๋ยวมันจะรู้ว่าเป็นอยู่จังหวัดไหนเข้าใจยัง
อ๋อ
เข้าใจยัง
ครับ
เดี๋ยวมึงเปิดดูรู้นะ คือมันไม่ดีเพราะว่ามึงเยาวชนอยู่ มึงเคยคิดอยากเลิกดมกาวไหมถามมึงตรง
ฮะ
อยาก
อยาก
อยากบอกเดี๋ยวกูจะ
อยากมากด้วย
แน่ใจ
แน่
นี่
กูจะมีวิธีบำบัดมึง โดยไม่มีเจ็บปวดแล้วไม่ต้องไปติดคุกอย่างนั้น
ทำ ทำยังไง
อย่าแบบเดินอย่างเงี้ย
ไม่มี ก็จะมีวิธีการพวกนี้มันอยู่ที่จิตใจมึงอ่ะเฮ้ยถ้าพ่อมึงรู้พ่อมึงเตะหรือเปล่าวะ
พ่อผมด่าพ่อผมก็จะบอกว่า เลิกเลิกไปเถอะพ่อผมก็จะพูดอย่างนี้
แล้วแม่มึงอ่ะ
แม่ผม
ฮะ ฮะ
โดนจับ
คดี
ยาบ้าห้าสิบเม็ด
ยาบ้าห้าสิบเมตรตายเลยแล้วเวรกรรมต้องมาแม่มึงโดนจับแถวไหน
ไม่รู้
อ๋อโดนจับยาบ้าห้าสิบเมตรมึงคุกก็หลายปีสิ
กี่ปี
ฮะ
กี่ปี
โอ้ปกติตอนหลังหลายปีนะเกินสิบเมตรขึ้นไปมีแต่ห้าปีนะ มึงอ้วกเลยอ่ะ
ห้าปี
ห้าปีก็ดีอะกูกลัวเป็นสิบมาสิ โดนจับที่ไหนที่จังหวัดนี้
จังหวะนี้เลย
แถวไหนแถวบ้าน
ไม่รู้เหมือนกัน
เออ แล้วพ่อมึงทำยังไงวะ อ๋อเวลาโดนจับเยอะเงี้ยโดนเป็นผู้จำหน่ายด้วยอ๋อพ่อหนีรอด
พ่อไปก่อน พ่อนี้รอดน่าจะพ่อนี้รอดแล้วแม่แม่แม่โดนพ่อนี้รอด
อ๋อ จำจริงๆไอ้จำหน่ายก็คือน่าจะเป็นพ่อแหละเนาะ
เป็นพ่อและสิบน่าจะเป็นแม่ แม่ขอบตาดำ
อืม แต่ว่าดีพ่อหนีทันเลยแม่เลยโดนทั้งผู้จำหน่าย
จำหน่ายได้สิ
อืม
หนักเหมือนกัน
เอายังไงวะ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมเข้าบ้านแล้ว
เข้ายังไงวะ
ตามหาไอ้ทอนไม่เจอเนี่ย
ถ้าหายทอน
อืม
ถ้าหายทอนไม่เจอหายทอนไม่เจอแล้วหนีรอบหนึ่ง ผมเดินหนีรอบ